LungTum diy ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ลงให้ดูกันหลายวันเลยนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่ว่างเลย คลิปที่ถ่าย ทำไว้หลายคลิปก็ยังไม่สมบูรณ์ ก็เลยเอาคลิปนี้พอดีอยู่ที่สวนครับ อยู่ที่สวนก็ ไม่ได้ทำเองหรอกชุดนี้ให้ช่างต้อมเป็นคนทำ ทำเก้าอี้ เพื่อที่จะเอาไว้ตาม จุดรับแขกจุดรับรองของในสวนนะครับ ให้ช่างต้อมก็ทำก็ทำจากไม้สนครับ ไม้โครงที่เรามีอยู่หลายอย่างที่เราขนกลับไปกรุงเทพแล้ว แล้วก็ ยังเหลือไม้อีกก็เลยบอกไอ้ช่างต้อมพอมีเวลาว่างก็ช่างต้อมก็มาทำเพราะช่างต้อมเนี่ยก็ก็เป็นฟรีแลนซ์ มาเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นวันที่ลุงตุ้มเข้าสวนนะครับ เพราะว่าปกติแกก็มีงานประจำทำอยู่ ทำเป็นชุดเลยครับ ตรงนี้ก็ เป็นไม้สนทั้งหมดครับ ไม้สนเนี่ยสั่งมาจากคุณนทีเปรมเจริญนะครับ ที่อยู่ศรีราชา ไม้ของแกคุณภาพค่อนข้างดีครับลุงตุ้มก็สั่งมาแบบ สั่งมาตลอดก็เคยทดลองอยู่หลายเจ้า ไม่มีปัญหาตลอดบางเจ้าก็เอาไม้มาให้เรามาใส่แล้วก็ มากินใบมีดเรา มีปัญหาครับ แต่ของคุณนทีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ลุงตุ้มก็อาศัยของแค่นี้แหละ ก็ถือว่า โชคดีไป แล้วแกก็มาส่งมาส่งให้นะครับ วันก่อนก็มาส่งให้ลุงตุ้มให้ช่างต้อมแกทำเป็น เก้าอี้แบบนี้ เดี๋ยวจะมีที่เท้าแขนนะครับ เอาเพื่อไปวางไว้สำหรับการรับแขกใน ในสวนต่างๆ ในโครงการต่างๆ ของลุงตุ้ม เอฟ ซี ที่อยู่ในช่อง LungTum diy นี่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่าลุงตุ้มทำสวนเกษตรอินทรีย์จัดสรรเพื่อขาย แล้วก็ใช้เวลาว่างบางส่วนในการ ทำงาน diy บางทีเราทำสวนแล้วเราก็เครียดนะครับ มีเวลาว่างบ้างเราก็มาทำทำงาน diy พอทำไปทำมาเนี่ยก็เลยว่าที่กรุงเทพลุงตุ้มก็มีเวลาว่างก็เลยเปิด shop ที่กรุงเทพอีกหนึ่ง shop แล้วก็เปิดช่องแยกกันแยกงานสวนกับงาน diy เป็นสองช่องเป็นช่องลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์ที่ตอนนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนแล้ว แล้วก็ลุงตุ้ม diy เนี่ยก็เกือบเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้ว ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ติดตามลุงตุ้มด้วยดีเสมอมาสองช่องก็แยกกันแบบชัดเจน แต่อาจจะต้อง ทำการเรียนรู้กันอีกนิดนึงบางบางคนก็คิดว่าเอ๊ะลุงตุ้มทำอะไรบ้างนะลุงตุ้มทำธุรกิจแล้วก็ เกษียณตัวเองมาทำสวน แล้วก็มีเวลาว่างก็ทำงาน diy เนี่ยสองอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้ปล่อยช่างต้อมก็ทำจริงอะลุงตุ้ม ไม่มีเวลาจริงๆนะอยู่ที่สวนเพราะว่าช่วงนี้เปิดโครงการใหม่เปิดเฟสใหม่ แล้วก็ตามดูแลลูกค้าที่มาดูแลสวนมาดูสวนนะครับมาซื้อที่ดินลุงตุ้มก็ต้องทำดูแลก็ไม่มีเวลาว่างก็ทิ้งๆขว้างๆไว้แต่เครื่องไม้เครื่องมือที่อยู่ในสวนเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเนี่ย นะเครื่องตัดองศา อุปกรณ์พวก power tool ทั้งหลายแหละอย่างนี้มันก็ยังเยอะอยู่นะฮะแล้วก็ไม้ก็ยังมีทุกอย่างก็มีแต่ขาดคนทำงานก็เลยให้ช่างต้อมเนี่ย มาเป็นฟรีแลนซ์ให้ลุงตุ้ม ทำโต๊ะทำเก้าอี้เดี๋ยวชุดนี้เสร็จ ทำตรงนี้เสร็จให้ช่างต้อมมีงานต่อนะก็คือทำโต๊ะนะ
ครับผม
เออไม้พอเปล่าไม่รู้เนี่ยชุดนี้พอไหม ไม่พอเดี๋ยวสั่งเพิ่มได้สั่งคุณนาทีเพิ่มได้
เหลือแต่หน้าท็อปโต๊ะเลย
ท็อปโต๊ะก็ใช้ตัวนี้เนี่ย
ตัวตัวนี้เหลือประมาณกี่มัด
สั่งมาทั้งหมดสิบมัดอ่ะสิบสิบมัดมัดละ ห้าชิ้น
ห้าห้าเก้าใช้ไปเกือบสองมัดตัวหนึ่ง
อ๋อไม่เป็นไรเยอะมันมีสิบมัดอ่ะ เฮ้ยเกือบสองมัดเหรอโต๊ะหนึ่ง
ใช่ครับ เพราะว่า พื้นก็ห้ามัดหนึ่งแล้ว ไอตัวพนักพิงก็อีก สี่ตัวอีกเกือบหมดแล้วมัดหนึ่ง
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวสั่งเพิ่มได้
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวเราทำโครงรอก็ได้
<laughs> เออทำโครงรอแล้วก็ เพราะโต๊ะหน้าโต๊ะเนี่ยเราต้องใช้ทั้งสามตัวเอาแค่เจ็ดสิบเซนพอเนาะ
ครับ
ไม่ต้องเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้ามันเป็นทางการเกินไปมันเป็นโต๊ะทำงาน แต่โต๊ะสำหรับกินกาแฟโต๊ะอะไรพวกนี้ นะหรือว่าไว้สันทนาการเวลาเลิกงานก็เจ็ดสิบเซนก็พอเพราะว่าช่วงแขนที่เรายกอะนะทั้งต้อม
ใช่ครับ
เวลายกดื่มเนี่ยมันจะได้
มันจะพอดี
พอดีใช่ไหม <laughs> ถ้าสูงเกินไปแล้วนะมันไม่พอดีกับสรีระมันจะทำให้เมื่อย ทำให้กินได้น้อยใช่ป่ะ เอาประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็ทำหลายตัวนะหนึ่งตัวครับ สองตัวสามสี่ ให้ไม่พออ่ะต้อม จริงๆอ่ะลุงตุ้มคำนวณผิดมันต้องใช้ตัวนี้แปดตัวนะ ไม่พอเดี๋ยวต้องทำเพิ่ม ไม้เรายังมีอยู่เดี๋ยวให้ช่างต้อมทำเพิ่มครับไม่ได้มีปัญหาช่างต้อมตัวนี้ต้องแปดตัวเด้
ตัวไหน
เนี่ย
ตัวนี้เหรอครับ
ตัวตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กแปด
เออตัวตัวใหญ่สี่ก็ถูกแล้วไง
อ๋อผมคิดว่าตัวใหญ่สี่ ไอตัวเล็กสี่
ใหญ่สี่เล็กสี่เหรอที่คิดคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อตุ้มบอกใหญ่สี่เล็กสี่มันก็ชุดหนึ่งพอดีไง มันเป็นสองชุดไง
ใช่เปล่าวะ
เราวางหัว หัวโต๊ะ
เออเออใช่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 เออโอเคโอเคโอเค
ผมก็ว่า
มั่วว่ะ ลุงตุ้มมั่วเองไม่เป็นไร <laughs> เออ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 ใช่ใช่ใช่
ข้างสอง
ก็เอาตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวทำโต๊ะขึ้นมาอีกสี่ตัว
ครับ
นะ
สองตัว
โต๊ะสี่ตัว
สี่ตัวเลยโต๊ะสี่ตัวเลย
พอเอาใส่กับชุดนี้สองแล้วของเดิมที่ในครัวเรา
อ๋อ
หนึ่งแล้วก็โครงการเจ็ดอีกหนึ่งใช่ไหม ก็ทั้งหมดสี่ตัว
ครับ
อ่ะเนี่ยคุยกันไปลุงตุ้มก็มั่วแต่ไม่เป็นไรหรอกมันทำแล้วมันทำเพิ่มได้ไม่มีปัญหาหรอก อยู่ที่ว่าเราเราจัดสรรเอาให้พอดีแล้วกัน นะถ่ายกันให้ดูแบบ แบบนี้นะครับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป <laughs> เพราะว่าไม่มีเวลาทำจริงๆเดี๋ยวคลิปที่ช่อง LungTum diy มีมีทำงานแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไว้หลายงานนะครับเดี๋ยวยังไม่ได้โชว์เพราะว่า มันยังประกอบไม่เสร็จนะครับทำโต๊ะสำหรับการวางปืนไว้อีกชุดหนึ่งแต่สวยเลยล่ะรอบนี้ ถ่ายคลิปอยู่แต่ยังไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอประกอบอีกนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จะลงให้ดูครับ